อยากแข็งแรงจนอายุ120ปีต้องทายังไงดีคะคุณหมอหมอให้4สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูแลนะครับอันดับแรกคือดูแลค่าน้ําตาลในเลือดนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องไปตรวจสุขภาพนะครับตรวจค่าน้ําตาลค่าน้ําตาลสะสมแล้วเพื่อนๆจะต้องคุมอาหารนิดนึงนะไม่ใช่แบบหยุดกินของหวานไปเลยหรือห้ามของอร่อยห้ามขนมไม่ใช่ครับแต่เรากินพอดีพอดีนะครับหรือกินเพียงแค่อิ่ม80%เหมือนคนญี่ปุ่นที่เขาใช้คําว่าฮาราฮาจิบูนะครับแต่ที่สําคัญไปกว่านั้นก็คือพยายามไม่ดื่มหวานไม่ปรุงใส่น้าตาลเพิ่ม ไม่เติม,ม,ตมน้ำเชื่อมสั่งเครื่องดื่มพี่ไม่หวานแล้วลองดื่มกาแฟดำหรือมัทฉะแทนเครื่องดื่มหวานอื่นๆพระทั้ง2ออย่างนี้นะครับมีงานวิจัยเยอะมากว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรงังไม่ว่าจะเป็นโรคหวัวใจโรคสมองโรคตับแล้วก็โรคไตนะครับดังนั้นพยายามลดหวานหรือกินหวานจากธรรมชาติอย่างเช่นผลไม้ไม่หวานไม่ว่าจะเป็นฝรั่งแก้วมังกรกีวีเบอร์รี่หลากชนิดลูกหม่อนแอปเปิลเขียวเป็นต้นแต่ช่วงนี้หน้าร้อนประเทศไทยเพื่อนๆต้องระวังนะครับไม่กินผลไม้ฤดูร้อนมากจนเกินไปอย่างเช่น ม่วงสุกทุเรียนสุกข,ขนุนสุกลำไยเลนจี่เงาะพวกนี้กินได้แต่พอดีพอดีนะครับเพราะผมเจอเคสเยอะมากที่กินก่อนนอนเยอะเลยแล้วน้ําตาลในเลือดก็เกินแล้วก็เป็นเบาหวานเบาหวานเนี่ยคนไทยเป็นกันหลายแสนคนนะครับแล้วก็ทําให้เราอายุสั้นนะครับดังนั้นเช็คค่าน้ําตาลในเลือดกันด้วยข้อที่2ครับเพื่อนๆต้องดูแลเรื่องความดันและหัวใจนะครับนั่นก็คือเช็คความดันให้ดีอย่าให้ความดันสูงเกินร3 0 85แนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดเลยเนี่ยความดันเพื่อนๆควรจะน้อยกว่า1280แต่ ใครที่ความดันเกินไปแล้วเกิน130 85หรือเกิน140 90ไปแล้วเนี่ยควรจะต้องกินยานะครับไม่ใช่คุณหมอจ่ายยามาแล้วเพื่อนๆดื้อไม่ยอมกินยาเพราะการที่น้องไม่กินยาที่คุณหมอจ่ายมาจะยิ่งทําให้ความดันคุมไม่ดีแล้วเสี่ยงเส้นเลือดสมองตีบแตกหรือหัวใจวายแล้วก็อายุสั้นได้นะครับดังนั้นความดันเนี่ยคุมง่ายๆเลย1ลดเค็ม2อเครื่องปรุงต้องเป็นสูตรลดโซเดียมแล้วเพิ่มโพแทสเซียม3ให้กินผักผลไม้ตามสูตรอาหารเหรียญทองของโมอให้เยอะๆนะครับสพยายามกินอาหารทีีม่ม ซนุ่สูงนะครับแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยทําให้เราคุมความดันได้ดีขึ้นทําให้ความดันที่สูงปรับกลับมาสมดุลไม่ได้ทําให้ความดันต่ำดูกหมืเดิมนะครับซึ่งแมกนีเซียมมีเยอะในพวกเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันผักใบเขียวถั่วดําถั่ว5สีถั่วเหลืองถั่วลันเตาและถั่วเมล็ดอ่อนมีแมกนีเซียมหรือถ้าเกิดใครได้ความดันสูงไปแล้วอาจจะพิจารณาปรึกษาแพทย์กินแมกนีเซียมเสริมนะครับเป็นแมกนีเซียมไคลเิเนตเอลทริโอเนตทอเรตและแอสรอเทตนะครับข้อที่3าครับคุณควรต้องฝึก ทุกคนต่อสู้กับโรคกล้ามเนื้อฝ่อครับดังนั้นการที่เราออกกําลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่สูงวัยหลายคนมองข้ามการยกเวทนะครับมองข้ามการใช้กล้ามเนื้อเอาง่ายๆเลยเพื่อนๆต้องสามารถนะครับลุกนั่งให้ได้หรือขย่งขาแล้วก็ลุกนั่งให้ได้โดยที่เราไม่ล้มนะครับหรืออาจจะเป็นท่าลันช์ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะเริ่มง่ายๆด้วยการนั่งนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นมาแล้วก็ค้างไว้แบบนี้ก่อน ครั้งละ10ทีเชา้ากลางวันเย็นนะครับข้างละ10ทีหนึ่งเซตเชา้ากลางวันเย็น ขึ้นมาแล้วค้างกระดกขาแล้วค้างนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถยกเวทใช้ดัมเบลโหนบาร์หรือบอดี้เวทอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะดีมากๆเลยแต่อย่าลืมว่าต้องมีคนสอนอย่างถูกวิธีก่อนนะครับอันดับที่4นะครับเพื่อนๆต้องฝึกกล้ามเนื้อหัวใจด้วยกล้ามเนื้อหัวใจคือการวิ่งวิ่งหย่อๆแล้วก็วิ่งเร็วนะครับเขาเรียกว่า VO2 max นะครับคนที่มี VO2 max ที่ดีจะมีอายุที่ยืนกว่าหัวใจวายน้อยกว่าและลดความเสี่ยงจากการตายของทุกโรคเลยดังนั้นการที่เราเดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วเพืมาก ควรเดินเดินวันละ30นาทีเป็นอย่างน้อยแต่ต้องแบ่งวันฝึกวิ่งหยอยอแล้วก็วิ่งเร็วให้เราหอบอาจจะฝึกแค่1นาทีพักเดินธรรมดา5นาทีแล้วก็วิ่งเร็วอีก1นาทีเดินช้า5นาทีสลับกันแบบนี้สัก5้าถึงสิครั้งอันนี้เราซ้อมแค่สัปดาห์ละ1ไม่เกิน2ครั้งก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่มีโรคประจําตัวหนักๆห,หรือว่าอายุมากแล้วเนี่ยอย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือมีเทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลด้วยนะครับแถมให้ข้อสุดท้ายนะครับสูงวัยเนี่ยต้องกินโปร อายุมากขึ้นกระดูกคุณลงทุกวันเลยกล้ามเนื้อก็ฝ่อลงทุกวันแล้วสิ่งที่จะช่วยชะลอกล้ามและกระดูกฝ่อนอกจากออกกําลังกายแบบมีแรงต้านแล้วก็คือการกินโปรโตีนให้ถึงนะครับมีการศึกษาก็พบว่านะครับถ้าเรากินโปรโตีนวันละ1.5กรัมคูณน้ําหนักตัว1กิโลกรัมนะครับจะช่วยสร้างกล้ามได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดควบคู่กับการออกกําลังกายนะครับอย่างไรก็ตามโงกแนะนําให้กินโปรโตีนจากธรรมชาติก่อนนะครับอย่างเช่นพืชผักผล,ผล,ลไม้ถั่วมเมล็ดอ่อนถั่วมเมล็ดแข็งหรือจะเป็นโปรโตีนจากไข่ปลาเน ไม่สามารถกินถึง1.5กรัมคูณน้ำหนักตัว1กิโลกรัมก็อาจจะพิจารณาเสริมเป็นโปรโตีนสกัดนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบโปรโตีนจากพืชเพราะว่าถนอมไตามากที่สุดแล้วมีกากใย,ยไฟเบอร์มีวิตามินปราศจากไขมันและแลคโตสครับผมก็จะเลือกเป็นโปรโตีนพืชน,นะครับถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเรื่องโปรโตีนพืชน,นะครับว่าควรเลือกแบบไหนผมกินยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์ว่าโปรโตีนพืชลงมาได้นะครับลองไปทากันดูนะครับดูแลตาม4บวก1ข้อนี้รับรองว่ายังไงคุณก็อายุยืนแบบแข็งแรงและมีประสิิทธภาาพพ่เือได้ควม อย่าลืมแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายให้เขามาปรับสุขภาพปรับพฤติกรรมให้อายุยืนแบบแข็งแรงจนวันตายครับขอให้ทุกคนแข็งแรงอายุยืนมีความสุขครับ